เปิดกรีดยางหน้าที่2ให้กรีดข้างซ้าย ถ้ากรีดข้างขวายางจะซ่อมช้าถ้ากรีดข้างซ้ายยางจะซ่อมเร็วใช่ไหมครับคุณพี่อาคมจันทาถามเข้ามานะครับ กรีดเหมือนด้านซ้ายนี้ใช่ไหมครับที่เขียนว่ากรีดผิดทางนี้ใช่ไหมครับ หน้าที่2กรีดทางฝั่งนี้ ที่บอกว่ากรีดผิดทางครับอันนี้นะครับรูปนี้นะครับเป็น รูปที่มาจากกยทนะครับ ที่จริงแล้วนะครับกยทนะครับแนะนำนะครับให้กรีดนะครับขึ้นหน้า2นะครับให้ไปทางขวานะครับเพราะว่าเวลาเรากรีดเวลาเราตัดท่อน้ำยางนี่นะครับมันจะตัดได้มากนะครับมันจะตัดได้เต็มที่นะครับแล้วท่อน้ำยางจะได้เยอะนะครับอันนี้คือกยทแนะนำแบบนี้นะครับส่วนเรานะครับกรีดตัดซ้ายนะครับเราคิดว่ามันจะให้ เนื้อเยื่อมันซ่อมเร็วข้างขวานะครับอันนี้นะครับไม่ใช่ความจริงนะครับเนื้อเยื่อจะซ่อมเร็วหรือซ่อมช้านะครับมันขึ้นอยู่กับว่า ต้นยางพาราของเรานะครับได้รับแร่ธาตุอาหารสมบูรณ์ไหมนะครับ ถ้าอาหารอุดมสมบูรณ์ครับมันก็จะซ่อมเร็วนะครับถ้าไม่มีอาหารไม่มีน้ำนะครับมันก็จะซ่อมช้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเปิดกรีดหน้าที่2ไปทางซ้ายนะครับอันนี้นะครับอันนี้ผิดทางนะครับให้เราไปทางขวานะครับ